โอ้ พุ้นน่ะ พี่น้อง จะแม่นคักแม่นแน่ โพดโพ บักโมบักแตง มานานี่แล่นฮับเลย
สวัสดีค่ะบ่แม่นบักโมบักแตงดอก
สวัสดีครับผม
อันนี้หมาคัก
หมาคักๆ พุ้นน่ะ ไปอยู่นำมันไปพุ้น เอาข้าวปั้นไปปล่อยใส่กัน ครับ ทักทายพี่น้องยามแลงครับ พุ้นน่ะ ป๊าด แล่นมาจอดรถเมื่อกี้นี่ โอ้ย
มันสิเหยียบหมา
มันสิเหยียบหมาเว้ย หมาหลายหลายพุ้นน่ะ พุ้น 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 มา มาพี่ มาพี่ ลองเบิ่ง พุ้นน่ะ เบิ่งครับพี่น้อง <laughs> 10 ตัว เอาไปเลี้ยงซอยเนี่ย พุ้นน่ะ เอ้ย แล่นนำก้นหลายหลายเนาะ โพดโพโพโล แต่มีแต่ตัวเป็นตาฮัก มื้อนี้มานาครับพี่น้องครับ มาเล่นนาพุ้นน่ะ เปิดพุ้นน่ะ แล่นได้หลายได้หลายได้หลายเลย
ตัวหนึ่งอยู่เทิงพุ้น
ตัวหนึ่งอยู่เทิงบ่ บ่ลงมาหาหมู่บ่ 10 ตัวครับพี่น้อง
น่าสิอิ่มตัวนั้น เพราะ
เบิ่งฮังต่อ
บ่ได้อันนั้นนะ แม่นบ่ค่อยให้กินนมปานใดกะเอานมเสริมให้มัน นมโรงเรียน
โอ้ย บินลงจังสันเลยเว้ย
นี่เห็นอยู่บ่ ฮังหนึ่งอันอยู่ทางใต้น้อย
ฮังต่อครับพุ้นน่ะ อย่าไปใกล้เด้อ นี่อันตรายแฮงพุ้นนะครับ เลี้ยงต่อพุ้นน่ะ ฮังหนึ่งอยู่ใต้สังกะสี ฮังหนึ่งอยู่ใต้ทั้งพุ้น ต่อกันไปเรื่อย ผมบ่กล้าย่างเข้าใกล้หรอก ถ้ามันลุ่มนี่คือเรียบร้อยได้เลยนี่ เป็นร้อย สิบ้าเถาะพุ้นน่ะ เพิ่นตัดหญ้าตัวนี้ บรรยากาศอยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับพุ้นน่ะ ให้เบิ่งคักๆ โลดพุ้นน่ะ ลูกเป็น 10 กระโพดกระโพดหรอกพุ้นน่ะ มาพี่ มาพี่ บรรยากาศที่ท่งไฮ่ท่งนา มาเด่นนาครับ บ่ได้มาโดน โอ้ย พุ้นน่ะ แล่น ลูกรกขนาด ไป แล่นไปหาแม่ พุ้นแม่ยังอยู่เทิงพุ้นไป จักตัวใดเนี่ย ได้กินนมบ่ได้กินนมเนี่ย ฮะ แล่นนำก้นกันเป็นหลายๆ หลายๆ หลายๆ 10 ตัวครับ เอิ้นไปเบิ่งอ่ะ เบิ่ง เบิ่ง ให้เบิ่งก่อน ใหญ่เด้อครับพี่น้อง เริ่มใหญ่แน่แล้ว พุ้นตัวมึงพอได้มาก็มี พุ้น ไปหาแม่มึง พุ้น โพดโพ
งงอะบ่เคย
ลูกตัวเดียว รกคักรกแน่ รกเนาะ <laughs> โอ้ย
คันงัวควายออกเทื่อละ 10 ตัว
เป็นมันงัวพุ้น มาเพิ่นเบิดเด้พุ้นน่ะ แดนนั่งแดน เป็นนำๆ อยู่พุ้นน่ะ ถ้าเป็นงัวเป็นควายนี่เรียบร้อย ออกหลายปานนี้บ่ทนเงินแล้ว
ด้วย
ด้วย อ่ะ พี่น้องพาเบิ่งชมฮังต่อก่อน ฮังใหญ่ก็มีครับ
ค่อยถามเนี่ยเอา
โอ้ ฮังนี่จูดแล้วตัวนี้ จูดแล้วตัวนี้ฮังนี่ ฮะ
มันควายงัวออกลูกเดือนสองตัว คือว่าควายงัวแฝด บัดนี้ 10 ตัวนี่สิแฝดอยู่บ่
<laughs> แตกหลายหลายพุ่นน่ะ โอ้ เป็นนำๆ ขาอยู่ มันกับย่างนำก้นพุโลไว้ล่ะ อะ ไปใส่กะแล่นนำก้นพุ้นน่ะ
มันก็ปั่นอยากได้จับมัน
เลี้ยงแทนงัว ฮังต่อครับพี่น้อง มันฮังหนึ่ง พู้นฮังหนึ่ง จูดกินก็มี เบิ่งครับพู้นนะ ฮังใหญ่ๆ พู้นนะ ต่อหลายครับ พู้นฮังหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ นับบ่ไหวหรอกครับ หลายแฮง
อุ้ย เกือบเหยียบหมา
เนี่ยไปทางไหนก็มีแต่ฮังต่อ เดี๋ยวออกมาทางนอกพี้ พี้ก็ฮังหนึ่งพู้นนะ หอยตัวน้ำตาลนี่พู้น ฮังหนึ่งอยู่เทิงพู้นนะ เห็นบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อยู่เทิงนี่ ห้า อยู่พี้ ห้า หก โอ้ ประมาณ 30-40 ฮังพู้นนะครับ มาพี้ มาพี้ โอ้ งัว งัวอยู่ใต้คอกเด้อครับ ฮังนี่ก็จูดแล้ว ฮังหนึ่งอยู่คอกงัวทางพู้น บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับพี่น้อง พาพี่น้องมาทักทายกันเล่นซื่อๆ ครับ มาทักทายเล่นซื่อๆ ครับ มื้อนี้ครับ อยู่นาแม่ออกค้ำ เสียงเขียดฮ้อง เสียงเขียดฮ้อง คิดฮอดบ้านเลย อิหยัง ไป หืม งัวครับ งัวขาว งัวหลุน อิหยังเกาะ อู้ ถืกหมารุมบ่ กำปั้นถืกหมารุมแล้ว แอะแอะ เอิ้นมันไป เอ้ย พุ้นน่ะ เอิ้นไปนี่ล่ะ
ข้าวปั้นที่จะสินั่งเล่นนำมัน
เอาไปพุ้น ไปเล่นนำมันพุ้น เอิ้นไปไป พุ้นครับ พุ้นเต็มอยู่ครับ มื้อนี้ครับ
เบิ่งเนี่ย ข้าวปั้นอยากลงอย่างเดียว บ่ได้ลูกมัน
เอาไปเลี้ยงซอยนี่เด้อพี่น้องนี่ ผู้ใดอยู่ใกล้ มาเอาหมาไปเลี้ยงซอยเนี่ย เอิ้นไป
โอ้ย ลูกก็อยากลงเว้ย
เต็มอยู่พุ้นน่ะ เบิ่งพุ้นน่ะ หลายบ่ ฮะ 10 ตัวเนาะ ลูกดกคัก เอิ้นไปพุ้น กินนมบ่ทนแล้ว จ่อยแล้วแม่พุ้นน่ะ เอ้ย
ตั้งแต่ลูกผู้เดียวคนก็ยังจ่อย
<laughs> หลายคักหลายเนี่ย ลูกเป็น 10 นะครับ แค่นี้ครับพี่น้องครับ ผมมาเล่นท่งนาซื่อๆ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆ ผู้ใดมาเอาหมาไปเลี้ยงเนี่ยพุ้นน่ะ หลายแฮง วู้ แล่นเป็นตำๆ กันอยู่พุ้นน่ะ มีแต่ตัวหน้าตาฮักพุ้นน่ะ หลายคัก เนาะ ข้าวปั้นเนาะ ไป บ๊ายบาย คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่เนี้ย พาพี่น้องมาเล่นท่งนาซื่อดอก ไปครับ บ๊ายบายครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ พุ้นแล่นนำก้นหลายๆ